มาเข้ากล้อง มาเป็นดารามา
เดี๋ยว อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ บ่ต้องมาหากูดอก บ่ไปเฮ็ดหยังดอกนะ ปลอดภัย
มานี่ มานี่ มา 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 น้องน้ำหนึ่งว่าตินี่
น้ำหนึ่งนั่น
ลูก เป็นลูกอีหยังเกาะ เป็นลูกเจ้า ใส่พ่อเพิ่น
บ่จักชื่อมันดอก
ฮะ ใส่เบิ่ง
นั่นล่ะพ่อ
มิสเตอร์ JK Red Boy 110 นี่พ่อ เป็นพ่อ
อันนี้ในท้อง
แม่สาวน้อยตัวนี้
สาวน้อย นี่ ตัวนี้
เจ้าเรดบอย
แม่งบอย
เก้า
เก้าบ่ แปดเก้าเนาะ
เก้า
อายุจักเดือนก่อนนี่
เก้า
9 เดือน
พอแล้วบ่
เออ
ประมาณ 9 เดือนเด้อพี่น้อง
ประมาณ 9 เดือน
ประมาณ 8-9 เดือนนี่แหละ
สูงประมาณ 125 ครับ
เออ ประมาณนั้น
ลูกสาวเจ้าเรดบอยครับพี่น้อง นี่แดงๆ ครับ หูๆ เชื่องๆ เด้อพี่น้อง แผ่นหลังเป๊ๆ
กินขนม
ฮะ
กินห้ำ แม่น่ะขี้ร้าย แต่ว่าให้ลูกดีปานนั้น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ทางบ้านหนองโจด ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้มีพี่น้องทางบ้านหนองโจดเพิ่นสิมาเปิดมาปันงัวให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงเด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นแม่ลูกครับ แล้วก็เป็นแม่ท้องครับ แม่ท้องเรียบร้อยแล้ว ประมาณ 7 เดือนว่าซั่นอยู่ในท้อง มื้อนี้เพิ่นสิมาปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง เดี๋ยวสิเว้าสิคุยกับเจ้าของงัวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ รายงานตัวนะครับ
ชื่อว่าบุญค่ะ
แม่บุญเนาะ
ค่ะ
ทางบ้านหนองโจด
ค่ะ
ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง
ค่ะ
มื้อนี้เฮามีงัวเนาะ สิปันพี่ปันน้องไปเลี้ยง
ค่ะ
ครับ งัวเฮาเป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
เรียบร้อย 7 เดือนค่ะ
แม่ลูกแล้วก็แม่ท้อง
ท้อง ท้อง 7 เดือนค่ะ ท้อง
ในท้องนั่น 7 เดือนเนาะ
7 เดือนค่ะ
ในท้อง ท้อง 7 เดือนเด้อพี่น้อง แล้วก็ลูกข้างนอกนี่ได้จักเดือนแล้วก็
9 เดือนค่ะ
9 เดือน
9 เดือน
9 เดือน เอาเบิ่งลูกข้างนอกเพิ่นพี่น้อง ผมเว้าไปเทื่อนึงแล้ว เป็นลูกเจ้าเรดบอยครับ 110 9 เดือน เป็นลูกตัวแม่เนาะ
ค่ะ ตัวแม่ค่ะ
แม่ลูก ลูกตัวเมียข้างนอกนะ แล้วก็ในท้องนี่ 7 เดือน ใส่เจ้าแดงอลังการครับพี่น้อง มิสเตอร์ MA 112 ครับ จากวิไลฟาร์ม 7 เดือนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อวันที่ผสม เดี๋ยวผมสิให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อผสมจักหน่อย วันที่ผสมวันที่ 9 ตุลา 64 เนาะ กำหนดคลอดก็ 16 กรกฎาคม 65
ค่ะ
16 กรกฎาคม 65 ตอนนี้ เมษา เมษา
อีก 3 เดือน
พฤษภา มิถุนากรกฎาประมาณ3-4 เดือนพี่น้อง เอาใกล้สิได้กินน่องละช่วงกรกฎาครับพี่น้อง
ให้ลูกไว้
ง่ายบ่ได้หัวซ่า
ลูกทั้งนอก9 เดือน ลูกทั้งใน7 เดือน แสดงว่าขึ้นไว้ผสมไว้ขนาด
2 เดือนก็สมแล้วเดือน 2 เดือนสมเลย
ลูกออกมาทั้งนอกได้2 เดือน ลูกแม่ก็ขึ้นก็สมเลย สมหลอดก็ติดไว้
ค่ะ
นี่ครับให้พี่ให้น้องเบิ้งเป็นลูกที่ไหนครับอยู่ในท้องนี่
ลูกที่สาม
ลูกสามเนาะแต่ว่ามีตำหนิเด้อครับพี่น้องบอกกันไว้ครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งงัวเดี๋ยวสิว่าความนั้นความนี้บ่บอกกัน แม่เพิ่นซี่โค้งสุดเด้อครับเด้อพี่น้องข้างทั้งนี่ครับอ่ะอ๋อเดี๋ยวสิว่าบ่บอกกันหางยาวดีอยู่พี่น้องเอ้าเรื่องตำหนิอื่นถกถอนบ่มีเนาะครับเนาะบ่มีถกมีถอนมีแต่ซี่โค้งนี่แหละครับพี่น้องซี่โค้งสุดครับพี่น้องนี่ทางนี้ครับผมเขาก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเบิ่งเอาครับ
ให้ลูกให้เต้า
เขาทรงนี่แต่ว่าทรงลูกดีทรงลูกงามครับ
ผมไม่
นี่ครับ สูงอยู่ประมาณ140เด้อพี่น้อง
ครับ140มานี่แหละเกินบ่เกินนี่แหละ
ลูกที่สามอยู่ในท้องเอาเฮาสิว่าไว้หลายปานใดครับหมองห้อง
เอาคุณนายเอา
ห้องตัวใดล่ะ70บ่70ต่อได้
ราคาห้องเนาะ
ค่ะ
ครับราคาห้อง
70,000
ต่อได้
70,000ต่อรองได้ อันนี้เป็นพ่อบ้านของแม่บุญเด้อพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรครับ
062
062
324
324
5137
5137แม่บุญหรือพ่อบัตรก็ได้เนาะทางบ้านหนองโจดมักก็มาบอกมาคุยมาต่อรองเอาเด้อครับเด้อถ้าอยู่ทางบ้านหนองโจดหรือว่า พี่น้องเขาอยากมาเบิ่งตัวงัวได้บ่ครับนี่
ได้ครับได้ครับ
มาเบิ่ง
เบิ่งตัวงัวมานั่งคุยกันก็ได้ครับ อยู่หนองโจดนี่แหละครับ
ครับ โทรมาติดต่อกันเนาะครับเนาะ
ครับบอกว่าทางหน้าเลยอยู่หน้าเวลาตลอด
ส่วนมากก็อยู่นาเนาะครับเนาะอันนี้เขามาปล่อยมาเลี้ยงอยู่นานี่แหละอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับเด้อในท้องสิเป็นเจ้าแดงอลังการครับพี่น้องคลอด 16 กรกฎาคม65ลูกที่สามอยู่ในท้องนี่ใส่พอแดงอลังการไว้ แล้วก็ทั้งนี้จะเป็นลูกสาว ลูกสาวเจ้าเรดบอยครับพี่น้อง สาวน้อยครับ สูงประมาณ125หูเชื่องเชื่องๆนี่ครับ ลูกสาวเจ้าเรดบอยเครื่องดำครับ ครับ ฮู้ๆ เชื่องๆ ครับผม อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ ซื้อสองได้สาม 70,000 เนาะครับเนาะ ฮ้องไว้
ครับ
ก็มาต่อรองเอา มักก็ได้พี่น้อง
มาคุยกันได้นะครับ มาคุยกันได้
ครับผม อยากได้เท่าใดก็มาคุยกันเนาะครับเนาะ
คุยได้จะมาคุยกันเบิ่ง ครับผม ถืกใจเหมาะใจก็ว่ากัน
ครับ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับผม อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อ ทางบ้านหนองโจด ตำบลโคกศิลา อำเภอเจริญศิลป์ สกลนครครับผม อ่ะ ลูกสาวแดงๆ งามๆ ครับผม อ่ะ
พ่อแม่น้ำเรื่อง
สวัสดีครับ
กินไปก่อน
อ่ะ นี่ครับ ฮู้เชื่องนี่ ฮู้เชื่องนะครับนี่
ขนาดบุคคลบ่ฮู้จักก็ยังบายได้
แปลกหน้าแปลกกลิ่นก็ลูบได้บายได้อยู่ครับนี่ ถือว่าเชื่องครับแม่นี่ สาวน้อย อ่ะ